นี่ไม่ทุเรศยาไม่รังเกียจยา ผู้หญิงเด็กผู้หญิงพี่สีไพ ก็ต้องมาทางคนแม่
อ๋อ
แก้ตาสอง
ฝากหน่อยจะไปห้องน้ำ
แล้วก็ห่อ
ยาว
เผายา
ริมสุดเลยนะ
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้เมื่อปี52ขึ้นบ้านใหม่ ให้แม่ พ่อพี่สาว คนไม่ต่ำกว่า 3,000 พี่สีไพ
โอ้โหสร้างที่ไหนคะ
ทำมา ที่สารปี
อ๋อ
โอ้ยญาติกูทำไมเยอะแบบนี้ ตอนกูเผาญาติกูมี40 กว่าคนไม่มีญาติ
โอ้โหมนุษย์เรา มองให้ลึกๆนะคิดถึง
เนี่ยอยากให้พี่สีไพเสกกันว่าตอนมั่งมีนะ
นะ
เป็นยังไงตอนโจรเป็นยังไง
ใช่ใช่ คนเราอะดูอย่าไปดูที่ ฐานะเลยก็ต้องดูที่จิตใจ คนที่เขามีเขาก็มีจริงจัง
อยากว่า เป็นพระเป็นยังก็ปฏิบัติ ไม่ยอมขึ้นกุฏิ เพราะบ้านนอกกุฏิลงใหญ่เนาะอยู่รวมกันที่บ้านนอนในวิหาร นอนในวิหารที่บวช ไม่ยอมขึ้น นั่งสมาธิ อย่ามาเหมือนเหาะนะ อย่ามาหา บอกพ้นกรรมแล้วนะจะไปแล้ว
อ๋อ
คุณย่านั่งเหมือนกาบหมากเหมือนเรือสำเภา ใส่เสื้อ
เราไหม
ใส่เสื้อออกม่วงๆบางๆนุ่งผ้าถุงเก้าผมสวยของเต็มหลัง
อืม
เหาะขึ้นไป
เขาเรียก อานิสงส์บุญที่ครูบาได้อุทิศไปนะคงจะได้รับ แต่คงไปเกิดหรือไปสู่ชั้นที่ดีแล้วล่ะ
เวลาครั้งหนึ่งเคยแต่งเป็น พระ บทซอทางเหนือคนหมู่บ้านนั้นไม่พอใจ
ยังไงอะ
เพราะเราได้เขียนไว้ว่าในหมู่บ้านรังเกียจ ว่าเป็นโรคเลือดโรคขี้ทุ
อ๋อ
เขาว่าไม่มีใครรังเกียจหรอก
อ๋อ
แต่เราจำได้แม้แต่อย่าให้ไปซื้อน้ำมันกัดใส่ ตะเกียงนะพี่สีไปเราถือขวดไปนะ กำลังถือขวดเราจะเดินเข้าไป อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
ไม่ให้เข้าไป
เขาจะเอาน้ำมันกัดใส่ถุงไปถก
โอ้โหอะไรจะรังเกียจขนาดนั้นพ่อ แล้วถ้าเดินตัวเหวอะหวะไปก็ไปอย่างเนาะ
ครูบาไปเองเนี่ยเราซื้อขวดไป อยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้ามา
อืม คงจะไปเลย
เนี่ยสัจธรรมเนาะ มันเหมือนหนังเรื่องซูรี่ก่อน เนาะที่ซูรี่ว่าแม่เป็นผีปอบผีเปิบมันที่เอาแหมมาเลยสับสาด
วันลี
นั่นก็
วันลีครับ
วันลีจ้ะ
วันลีครับ
เดี๋ยวเอาไปตองลองอะไร
เอาน้ำมาพัด
แต่ของเราไม่ถึงขั้นนั้นแต่ของเรามันรังเกียจ นี่บัด ผลไม้อย่างมีเอามาสู่พี่สีพายขนมน้องซ้อพอไว้ ไหน ใช่อันเปล่คือเหมือนหมดเนอะพี่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ต้องหูเจ้าพี่สีพายไว้วันงานไม่ใหญ่อย่าได้ดูแล มาแล้วจะบอกอด
อะไรอ่ะ
ก็ผลไม้อย่างไม่บัด
โอเค
ฮะ
โอ้อย่างขนมมีป่ะ ก็ไม่เพชรก่อนวัดสั่งการหน่อย เอาขน้ำนี่เราพี่สีไว้ น้ำอะไรอย่างเนี้ย มันนั่งปักหมองต้องให้ ใส่ตลก
ที่ผ่านมาคู่หาคู่เฮงไงครับ
ฮะ
ที่ว่าตลกด้วยคู่หาคู่เฮง
มันแล้วก็ค่อย
กินไปถึงนี่ไงฮะ
แล้ว มันจึงติดตลกนิดๆไม่เอาของเราห้ามติดแม้แต่นิดเดียว อย่างหนึ่งของเราลูกคนฟังเนี่ยเป็นคนระดับ เนาะระดับมีการศึกษาเพราะเขาเอาไปศึกษาประวัติไม่ใช่เป็นระดับชาวบ้านอย่างเดียว แล้วผู้ชายนี่ใครบ้างที่ดูเสียงดี
ก็จะมีคู่กระเจ๊ก็มีพี่ทศพลเนี่ยครับที่ว่าหลักๆของประเทศไทยเลยนะครับ
แต่เราก็เกรงใจเขา แต่พี่ศรีไพรเราไม่เกรงใจ
อืม อ่า
ความรู้สึกนี่ไม่เกรงใจพี่ศรีไพรนะ
เขาก็ชอบ
แต่มันก็มีหลายคนครับผู้ชายครับ
ครูบาไม่ต้องเกรงใจเขาชอบ
ไม่เราไม่เกรงใจเขาเลย
เขาถือว่าเป็นบุญที่ได้มาด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ทำหลายปีแล้วหนูเนาะวัดเราคนก็อยากทำแต่เราไม่เห็นใครเหมาะสม
อื ม
ว่าเริ่มก่อสร้างตอนอายุ19เริ่มสร้างเมรุสร้างป่าช้านอนป่าช้านอนอะไร โดนผีหลอกบ้าง <laughs> โดนอะไรโอ้ย เป็นคนขี้กลัวผี แล้วเลยไปนอนป่าช้า
โอ้
ถามว่าทำไมขี้กลัวผีไปฆ่าความกลัว
อืม
ครูบาครับแต่ก่อน มีอย่างนี้หมดยังครับครูบามาสร้างที่หลังหมดใช่ไหมครับ
ที่หลังไม่มีถามว่าอะไรที่เหลือของเก่าเหลือต้นตาล3ต้น
อืม
ต้นหมู่นั้นต้นใหม่หมด3ต้นเนี่ยคือของเก่า
ครับ
ของวัดบัณฑิต เหลือแค่นี้ ต้นไม้ทุกต้นนี่ใหม่หมด เริ่มสร้าง คงเป็นวิหารหลวง วางศิลาฤกษ์เอง วันที่29 ธันวาปี 33แต่วางศิลาฤกษ์เป็นพิธี วันที่6 มกราคม 34วันวางศิลาฤกษ์วิหารวางศิลาฤกษ์โบสถ์พร้อมกัน กลางคืนประมาณเที่ยงกว่าแผ่นดินไหว
อืม
ถามว่ารู้ยังไงแผ่นดินไหวเพิงที่ทำประลำไหวหมด แตกตื่นกัน
อ่า
คงประมาณคืนวันที่5 มกราคม
34ยังไม่ได้เท่าไหร่
34โพสต์อะไรเบื้อง
ปี34 มกราคม 34นี่สิ่งที่มหัศจรรย์ที่
มี 20 ปี
วางศิลาฤกษ์สร้างวัด แผ่นดินไหว
20
เนื้อที่ทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มี100 กว่าไร่
บริเวณวัดเนาะ บางทีคนเขาอยากรู้เราก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไปด้วย
มี100 107 108 ไร่นะ เมื่อก่อน มันก็มีกรณีพิพาทกัน วัดเรานี่ ชาวบ้านลูกหมด
ครับ
ครูบาก็สู้คดี เพราะฉะนั้นคนท้องถิ่นเชียงใหม่ก็ดีแม่แตงจะไม่นับถือครูบา จะคอยใส่ร้ายโจมตีตลอด เพราะตอนนั้นที่ดินนี่เขายึดไปหมด ที่เจดีย์เขาเอาไปหมด ที่วัดเดี๋ยวไม่กี่ไร่ ถนนตัดผ่านตรงเป๊ะนี่เลยเนี่ยที่เห็นถนนขึ้นมานะนั่นคือวัดนี่ไม่ใช่แล้ว ครูบาเลยสู้ ครูบาสู้ได้ เป็น8-9 ปี สู้ผู้ใหญ่บ้านสู้ตั้งแต่ในอำเภออะไรนะ เข้าใจเนาะ
อืม
ครูบาเลยเอาความถูกต้องกูได้ไปกรุงเทพครั้งแรกกับเรื่องที่ดินวัดเนี่ย ขึ้นรถทัวร์พากันไปบ้านนอกเข้ากรุง มีพระจากวัดเมืองฝางเนี่ยอำเภอฝางเนี่ยแนะนำว่าผมจะรับรองให้จะพาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนได้ไปถึงกรุงเทพเอาเราปล่อยแพลอยแพอยู่นั้นเราไม่รู้จะไปที่ไหนมันไปหากฐินพระป่ามันเนี่ยนะ
อ๋อ
แล้วไม่เอ่ยชื่อมันก็ดังตอนนี้นะเป็นเจ้าคณะอำเภอฝาง
อ๋อ
เอาเราไปนอนวัด ปทุมคงคาเนี่ย
อ๋อวัดปทุมคงคา ไปทำขวัญนาคมาไม่นาน
เขาก็ไม่ต้อนรับเรารู้เราเป็นพระบ้านนอกเราไปกับชาวบ้าน เอานอนที่ระเบียงกุฏิเขาเนี่ยยุงเราโอ้ยตัวเต้านกกระจอกกระจอกเนี่ยกูนอนไม่ได้เลยโอ้โหกูทำไมมาทุกข์กับวัดกับวาถึงขั้นนี้ เรื่องก็ไม่สำเร็จ เขาว่าต้องเข้าหากรมศาสนาเข้าหากรมเราก็ไปเข้าหากรมศาสนาเราไม่ได้รู้จักใคร ก็กลับมา สู้กันใส่ลายป้ายสีครูบา แจกใบปลิวเป็นว่าเล่น
อืม
จนถึง มีคนมาให้กำลังใจคือคน กรุงศรีอยุธยาสมกับชื่อว่ากรุงศรีไม่สิ้นคนดี คุณสะอาดชมบุญ มาเป็น เจ้าหน้าที่ที่ดิน เชียงใหม่ เข้ามากราบครูบา หลวงพ่อไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ถ้าผมมีบุญมีบารมีมีตำแหน่งดีกว่านี้ผมจะช่วยหลวงพ่อ บังเอิญคุณสะอาดสมบูรณ์มีบุญมีบารมี ได้ไปเป็นรองอธิบดีกรมที่ดิน
อืม
แกเลยมาจัดการ สมซื่อสะอาดนามสกุลชมบุญ
สมบูรณ์
เป็นคนกรุงศรีอยุธยา
ไปสะอาดสมบูรณ์ไง นะ
น่ะมันเพาะคล้องกันหมดพี่
อ่า
สีไพ
อืม
ทั้งๆเราก็ไม่รู้จักหมด ที่ดินวัดนี่เลยได้คืน
เพราะตอนแรกโดนฟ้องไปแล้วไง
โอ้สู้กันเลยพี่สีไพเขาทำอะไรไม่ได้ ยืดเยื้อมาก
ก่อนที่จะสร้างอะไร
ที่มันถึงแค่หอระฆังเท่านั้น
อ๋อ
แปลงเอกสารปลอมเอกสารออกมาอีก ผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
เมื่อวานเองนะ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังข่าวครูบาพี่ศรีไพไม่ได้มากราบครูบา วันนี้จะโดนเมื่อปี 43 โดนหนักที่สุดว่าค้ายาบ้า
อืม
ลงหนังสือพิมพ์ลงอะไรข่าวท้องถิ่นโจมตีเลย
อืม
ว่าครูบาเทืองบ้านดินค้ายาบ้า รวยผิดปกติเต็มโลงศพ
อืม
ยัดใส่เทียนพรรษาบ้าง หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่กล้าเอาเทียนพรรษาไปถวายเลย
อืม
ข้อหาหนักที่สุดคือค้ายา
นะ
ทุกวันนี้คนก็ยังว่า วัดรวย ค้ายา
คนเดี๋ยวนี้เขาจะมองถ้าใครรวยนะเขาจะมองละ
อย่างหนึ่งวัดเรามีชาวเขาขึ้นเยอะ
ค่ะ
ครูบาไม่ได้สร้างวัดเดียว เกือบรวม100 วัดเลยบูรณะ
ใช่ไม่ใช่น้อยบอกไม่ใช่แค่นี้
ไม่ใช่แค่นี้
ครูบาสร้างไปทั่ว
พะเยาเชียงรายลำปางลำพูน
เนี่ย
เชียงใหม่
ไหนๆก็มาแล้วขออนุญาต จบแล้วก็จะเล่าเรื่องวัดที่บ้านนะโบสถ์ มีในหัวทางภาคใต้อะเขาจะมาสร้างโบสถ์ถวายตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็อยู่ๆนะเขามาสร้างเขาใช้ทั้งล้านนาเนี่ยนะทรงทั้งเหนือเนี่ยไปสร้างหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเขาจะสร้างคนเดียว สร้างไปสร้างมา อยู่ครึ่งนึงค่อนๆหน่อยๆละป่วยเกือบตายเลยแล้วทิ้งเลย